ทัวร์ตีกลับพลอยเฌอมาลย์ หลังคลอดีน อทิตยาเปิดใจปิดฉากรัก สำหรับเรื่องนี้คงต้องย้อนกลับไป ตอนที่มีข่าวลือหนาหูออกมานะครับว่า นางเอกสาวพลอยเฌอมาลย์ กับนักแสดงสาวรุ่นน้องคลอดีน อทิตยา ได้เลิกลากันแล้ว เพราะไม่ค่อยมีรูปหวาน ก่อนที่น้องสาวสุดเลิฟอย่างลีเดีย ศรัณย์รัชต์ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศชัด แทนสาวพลอยว่า สวยแซ่บและโสดสนิท แต่ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ ขอช่วยรักพี่สาวดิฉัน แบบรักเดียวใจเดียว แบบจริงใจ รักจริงหวังแต่ง ไม่ทำให้เสียเวลาแบบความรักครั้งสุดท้ายที่จะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีกนะคะ ประกาศให้ทราบไม่อยากเห็นพี่สาวช้ำใจอีกแล้วนะฮะ ก่อนที่พลอยจะเข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ เอ็ม จี เธอมันแน่มาก ขอบคุณที่รักและปกป้องกันมาตลอด พี่พลอยรักลีเดียและรักครอบครัวของน้องที่สุดเลย ซึ่งหลังจากนั้นก็เหมือนกับทัวร์จะไปลงคลอดีน เพราะว่ามีแฟนคลับของสาวพลอยหลายคนเข้าไปต่อว่าสาวคลอดีนต่างๆนานา เนื่องจากเข้าใจผิดคิดว่านักแสดงสาวนอกใจ แต่ว่าทางคลอดีนก็ไม่ออกมาชี้แจงอะไร ล่าสุดวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา คลอดีนออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกว่า เมื่อ สอง เดือนที่แล้วได้รับการติดต่อให้มารายการ แต่ตอนนั้นร่างกายยังไม่พร้อม ร่างกายพัง เพราะไม่ดูแลตัวเอง รู้สึกใช้เวลา healing ตัวเอง ตอนนี้กลับมาแล้วแข็งแรงแล้วที่ไปฮิวใจตัวเองนาน สอง เดือน เพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าจัดการชีวิตตัวเองไม่ค่อยได้ นอนไม่ตรงเวลา กินข้าวไม่ตรงเวลา สมองคิดมากตลอดเวลา ก็เลยอยากไปเข้าแคมป์ทำสมาธิโยคะอะไรแบบนี้สัก สอง เดือน จะได้ reset ตัวเองใหม่ ถามว่าตอนนี้อยากมีความรักไหม ตอนนี้คิดว่าอยากจะโสดให้นานที่สุดเท่าที่จะโสดได้ เพราะว่าเวลามีความสัมพันธ์กับใคร เราก็อยากให้เขามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และถ้าให้ทั้งหมดไม่ได้ เราจะรู้สึกไม่ดี อยากจะพร้อมก่อนจะเริ่มมีความสัมพันธ์ เราอยากจะเป็นตัวเราที่ดีที่สุดก่อน อะไรเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ที่สุดในความสัมพันธ์ คลอดีนตอบว่าการนอกใจแค่นั้น นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ยอมรับว่าเป็นคนอ่อนไหวมาก เวลามีอะไรไม่ดีเข้ามาเยอะ จะดิ่งลงไปเลย จะผลักดันเพื่อนๆออกไปหมด จะอยู่คนเดียว ซึ่งหลังจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวได้เผยแพร่ไป หลายคนก็ได้มีการโยงไปว่าคลอดีนพูดถึงพลอยหรือเปล่า แถมต่อมาพลอยเฌอมาลย์ยังได้โพสต์ข้อความลงสตอรี่ ไอ จี ด้วยว่าได้เห็นและรับรู้แล้ว รอฟังจากทางพี่พลอยนะคะ เร็วๆนี้จะได้ออกมาพูดแล แฮชแท็ก not cool แต่ว่าชาวทวิตกลับมองในมุมกลับ มองสิ่งที่คลอดีนสื่อไม่ได้พูดถึงพลอยเลย เพียงแค่ไม่ชอบคนนอกใจก็เท่านั้น แฟนคลับของพลอยอย่าพยายามโยงในเรื่องนี้ สงสารคลอดีนเถอะไม่ได้ทำผิดอะไรเลย